นี้เอาพระปิดตา ไม่รู้ที่ไม่รู้วัดนะคะนี้ พระปิดตานะคะ นี่ตั้งได้นะคะ ตั้งได้พระปิดตานะคะ นี่ มีประกบพิมพ์สองข้างด้วยนะคะ
มีรอย
นี่
ประกบพิมพ์
มีรอยประกบพิมพ์นะคะ
ทั้งสองด้าน
ทั้งสองด้านเลยนะคะ นี่ อันนี้เนื้อโลหะนะคะนี้ เนื้อโลหะนะคะ ไม่รู้ที่ไม่รู้วัดนะคะ นี่
ใครรู้ก็แนะนำ
เนื้อโลหะนะคะนี้ ดูด้านหลังนะคะ
ใครรู้ก็แนะนำได้
นี่ดูด้านหลัง นี่ดูด้านข้างนะคะ พระปิดตานะคะ อันนี้
ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไง
เนื้อโลหะนะคะอันนี้เนื้อมวลสารนะคะ นี่เนื้อมวลสาร มีรอยประกบพิมพ์สองข้างด้วยนะคะ นี่ ดูนะคะ มาจากวัดเดียวกันหรือเปล่านะคะ ใครรู้ก็บอกได้นะคะนี้ พระปิดตานะคะ นี่ดูด้านหลังนะคะ อันนี้เนื้อมวลสารนะคะ เนื้อมวลสาร นี่ พระปิดตานะคะ ไม่รู้ที่ไม่รู้วัดนะคะ เอามาแบ่งปันได้รับชมกันนะคะ นี่ ใครชอบถูกใจก็แบ่งปันนะคะ ใครรู้ที่รู้วัดนะคะ นี่ อันนี้เนื้อมวลสารนะคะ เนื้อมวลสารสวยๆพระเก่านะคะ อันนี้เนื้อโลหะนะคะนี้ อันนี้เนื้อโลหะนะคะ นี่ เนื้อโลหะ สวยๆนะคะ นี่ นะคะจะมีรูตรงนี้ด้วยนะคะ มีรอยประกบพิมพ์ นี่ดูด้านล่างนะคะ เห็นไหม เนื้อโลหะเนื้อเก่านะคะ พระปิดตา ไม่รู้ที่ไม่รู้วัดนะคะ เอามาแบ่งปันให้รับชมกันนะคะ สวยๆ นี่ อยู่ที่ความชอบนะคะ ชอบถูกใจ ก็จัดเลยนะคะ นี่ อันนี้เนื้อโลหะนะคะ ดูด้านบนนะคะ นี่ นี่ ด้านบน อันนี้ก็ เนื้อสวยนะคะ พระปิดตา เมตตามหานิยม นี่มีรูด้วยนะคะ รูด้านข้าง สวยๆ พระเก่านะคะ ได้มานานแล้วนะคะ เอามาแบ่งปัน ใครที่ชอบสายพระปิดตานะคะ ไม่รู้ที่ไม่รู้วัดนะคะ เนื้อเก่าเนื้อโลหะสวยๆนะคะนี้ มีสององค์นะคะ สวยๆเหมือนกันเลยนะคะ อันนี้เนื้อมวลสาร กับเนื้อโลหะนะคะ นี่ ไม่รู้ที่ไม่รู้วัดนะคะ เอามาแบ่งปันได้รับชมกัน ใครชอบถูกใจก็แบ่งปันนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ